ฉลองเปิดงานก็เหม็นกันทั้งอู่เลยวันนี้ นะครับ มาดู ถังน้ำมันรถที่วางเครื่อง อ่ะขึ้นไปเลย ถังน้ำมันที่วางเครื่องนะครับ เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้จังไรนะครับเปลี่ยนปั๊มติ๊กเข้าไปนะครับเนี่ยเศษนี่เหลือเศษมัน โอ้ เศษอะไรเนี่ยในถัง ถังก็เป็นสนิม เปลี่ยนปั๊มติ๊ก สองลูก น็อกไปแล้วลูกหนึ่งเลยของเก่ามาใส่ไว้เอาเข้าไป กรองก็ไปแล้วลูกหนึ่ง ไม่คิดว่าเอาแกะออกมาเลยแกะออกมาแกะออกมาเลยเอาไฟฉายครับ ระวังโดนเข้าตาด้วย แกะออกมาไม่งั้นเหม็นทั้งคันแหละค่อยๆแกะค่อยๆแกะ นั่นแหละมันจะครอบข้างล่างขึ้นไปอย่างเดียว นะครับ มาเปลี่ยนปั๊มติ๊กเนาะเปิดงานใหม่ ใส่เข้าไปแล้วก็ไปลอง ปั๊มรีล็อกเลย เอาไปล้างใหม่ วันวีวาววันวีวาวก็เสียด้วย
แตกประจำแต่ที่บอกว่า เครื่องมันดัง
วันวีวาวก็เสียด้วยนะครับตัวนี้ ล้างโอ้โหไม่รอดนะครับ
เปิดเครื่องเสียงเข้าไปอยู่เปิดเครื่องเสียงอะไร
นี่เด้
เปิดเครื่องเสียงอะไรผู้เฒ่าซุ่ม
โอ้ มาจากไหนนี่ปะ
ทางก้อน
อ๋อ แล้วก็คราบสนิม คราบสนิมคราบสนิม เต็มเลยครับ เต็มเลย จะทำยังไงดีหนอ น่าจะมีการใช้แก๊สโซฮอล์แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะนี่ดูจากลูกลอยนะครับอันนี้จะแช่ไว้ตลอดเลยประมาณนี้ จนขึ้นลูกลอยเนาะไหนกองมันอยู่ไหน เอากองเก่ามันกองเก่า นะครับนี่น้ำมันออกมา มีแต่คราบ สกปรกเลย จะทำยังไงดีหนอ นี่ต้องเปลี่ยนถังละมั้งถึงจะจบงาน อยู่ที่รถป่ะเอาลงมาก่อนลงมาจากห้อยก่อน ก็คิดว่ามันแค่ธรรมดาเนาะน่าจะ โอ้ <laughs> ไส้กรองขาด เอ้ยมันก็จะกรองไม่ได้แล้ว ไหนอันใหม่ มาดู ว่าอยู่เมื่อวานไปเติมน้ำมันทำไมมันกระเฉาะผิดสังเกต วิ่งไปสักพักปั๊มหอนงองงงงงปั๊มตัวหนึ่งล็อกเลย ปั๊มตัวแรกล็อกเลย อ๋อของใหม่จะเป็นประมาณนี้ มีตะแกรง ตะแกรงขาด เป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะเนี่ย น่าจะมาจากอะไร เป็นอย่างนี้ ไม่น่าจะรอด ต้องหาถังใบใหม่เปลี่ยนซะแล้วมั้ง เอาไปเทในสองเหม็นเหม็นไปเหม็นเดี๋ยวเหม็นทั้งอูแล้วไป เทแล้วก็ฉีดน้ำใส่ไป มันจะเหม็นทั้งวันแล้วเนี่ย เดี๋ยวในรถลงห้อยมาด้วยเพราะว่า มันหยดใส่พื้นตัวถังรถ โอ้มันก็ไม่ โต๊ะหลบไหมโต๊ะหลบพ้นไหม โต๊ะพ้นไหมโต๊ะ เนี่ยครับถ้าเราไม่ลองเนาะ ถ้าปล่อย รถออกไปไม่อยากคิดสภาพเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ขนาดว่าเราลองแล้วเนี่ยวันนี้ไปลอง ไปไม่ถึงไหนเลยครับก็ ปั๊มติ๊กตัวใหม่น็อกไปอีกตัวหนึ่ง สุดท้ายจะต้องใส่ให้ตัวเดียวแล้วเนี่ยเครื่องเจตัวเดียวก็พอละ เพราะว่าน็อกไปตัวหนึ่งแล้ว นี่แหละ เราว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ และสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็เป็นได้อย่างนี้แหละครับถังน้ำมันสกปรก ปั๊มติ๊กหอนสุดท้ายก็ ใส่ตัวใหม่ไปก็ล็อกอีก เราก็ว่าเราทำสะอาดแล้วนะครับแต่ว่าถอดถังมาดูโอ้โหปรากฏว่า เป็นสนิม ขี้ฝุ่นขี้ตะกันตะกอนที่ว่า รถอาจจะถังอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะใช้แก๊สโซฮอล์ค้างไว้หรือเปล่านานๆก็ ธรรมชาติก็จะเป็นต้องใช้ประมาณนั้นเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะต้องถามนะครับ ต้องล้างใหม่หมดเลยเพราะว่า ยกถังออกมาทั้งกลิ่นทั้งอะไร ไม่งั้นจะไม่รอดแน่ๆครับกลิ่นหึม สุดๆเลย เริ่มงานวันแรก ก็เหม็นทั้งอู่เลย น้ำมันดีหรือน้ำมันเน่า อ่ะโอเคคันที่สองกำลังวาง W140 นะครับวางตามไปติดๆ ทำรถ ยุค 90 นี่มันก็ต้อง เอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับ ไปไม่รอด ถ้าไม่เอาใจใส่เป็นพิเศษต้องดูแลทุกจุดเลยครับ ถ้าไม่ไปลองก็จะไม่ชัดเจนเนาะนี่ผมไปลองไปอะไรมานะครับ ถึงจะชัดเจน โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ อ่ะคันนี้ก็จัดไปนะครับ รอทำไว้เผื่อท่านใดสนใจนะครับ W140 นะครับ วาง 2Jvv เหมือนกับคันนู้นเลยนะครับ ตอนนี้ ก็กำลังเก็บรายละเอียดทำระบบทำอะไรใหม่อยู่นะครับ ถังถึงก็อาจจะต้องถอดมา ล้างหรือเปลี่ยนในลักษณะเดียวกันนะเนาะโอเคครับเริ่มงานวันแรกก็เหม็นทั้งอู่ละนะไม่งั้นจะไม่จบงานจริงๆครับผมโอเค มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ